สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบกับดอนลามื้อนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับ ผมมองได้มีตัวดีตัวเด็ดดอลลาร์กสิเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องมักชอบจังใดก็จังตัดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ดอลลาร์กาซิมีตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ ผมของปู่สี่ห้าหรืออาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับดอลลาร์ได้ตัวเลขแนวทางนี้มาจากทีมงานนะครับ ผมที่ไปถ่ายทำเนาะพี่น้องดอลลาร์ไม่ได้ไปถ่ายทำโดยตนเองนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับแต่ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่าพี่น้องนะครับ ผมหันผู้ใดอยากรับชมคลิปเต็มนะครับ ผมสามารถเข้าไปรับชมได้ทางทีมงานทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรพารวยนะครับ ผมแล้วก็บ่าวเท่าแม่หมูนะครับ ที่เพิ่นไปถ่ายทำเนาะพี่น้อง อันนี้ดอลลาร์ได้ตัวเลขแนวทางมาเท่านั้นนะครับคันอยากเบิ้งแบบจ้อๆจันๆนะครับ เห็นตัวเลขเร็วๆไวๆสามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางพี่น้องนะครับบ่เป็นการเสียเวลาเข้ามาเบิ้งตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่สี่ห้าเลยนะครับ ผมปู่สี่ห้าได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ผมทั้งหมดอ่าสองชุดนะครับ ก็คือเลขประมูลบนนะครับ ผมอันนี้เป็นเลขประมูลบน ที่ปู่สีหาได้ปล่อยไป เอามาทวนความจำให้กับ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับ บางท่านอาจจะเบิ่งไปแล้วแต่ว่าลืมนะครับ ผมเลขประมูลนี่เขาดีเดินดีนะครับ แต่เพิ่นให้มาเป็นเลขติดเลขวิ่งนะพี่น้อง อันนี้ประมูลบนนะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับ สี่กับแปดนะครับ ผมเป็นเลขติดเลขวิ่งพี่น้องนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ เพิ่นบ่ได้บอกว่าอาจจะมานำกันนะครับ เพิ่นว่ามาแน่นอนหนึ่งตัว แล้วปู่สี่ห้าเลยมาจับใส่ตามสูตรนะครับ พี่น้องตามสูตรของปู่สี่ห้าจับให้ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่แปดนะครับสามคู่สามชุด อันนี้เลขประมูลบนนะครับ ทวนกันในฟังอีกรอบนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งชุดเลขประมูลล่างนะครับ ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับ ผมทึ่งประมูลบนประมูลล่าง เอฟ ซี บางท่านอาจจะยังไม่ได้ชม บางท่านอาจจะได้ชมแล้วนะครับ เอามาให้เบิ่งกันอีกรอบนะพี่น้องนะครับ นี่ครับเลขประมูลล่างงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ห้ากับเจ็ดนะครับ มาแน่นอนหนึ่งตัว เพิ่นว่า ล่างนี่มีโอกาสมานำกัน นะครับ ผมจับคู่นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง จับคู่ตามสูตรของปู่สี่ห้า ส่วนเลขประมูลนะครับ เพิ่นจะให้มาเป็นเลขติดกับเลขวิ่งเท่านั้นพี่น้องนะครับ จับคู่แล้วแต่เฮามากแล้วแต่เฮาชอบนะพี่น้องเนาะ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันอ่าสรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับ ผม สรุปโค้งสุดท้ายของปู่สี่ห้า งวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดนี้นะครับไม่เกี่ยวกับเลขประมูลล่างเลขประมูลบนนะครับผมแต่ว่า มันมาตรงกันนะครับ ปู่สี่ห้าก็เลยเอามาจับคู่ให้พี่น้องนะครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วิ่งบนนะครับอันนี้เป็นวิ่งบนของปู่สี่ห้า นะครับแปดกับหนึ่งหากผู้ใดอยากวิ่งอยากรูดนะครับแปดกับหนึ่งนะครับบน จับคู่ให้กับแปดห้า แปดเจ็ดนะครับหาหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับผมที่ปู่จับคู่ให้นะพี่น้องเนาะแล้วก็ชุดสามตัวสี่แปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด สี่ห้าหนึ่ง นะครับผมอันนี้เป็นชุดบน ส่วนล่างนะครับผมปูไหมา วิ่งห้าตัวเดียว นะครับผมกาการันตีเลยปูสี่ห้าจับคู่ให้เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับห้าสอง นะครับคันผู้ใดมีตัวที่เฮามักตัวที่เฮาชอบนะพี่น้องเนาะนะครับบ่มักตัวที่ปูจับคู่ให้เฮาก็สามารถเอา ตัวเลขของปูไปจับคู่ใส่กับตัวที่เฮามักตัวที่เฮาชอบถ้าตรงใจโดนใจเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ตรงใจบ่โดนใจนะครับก็เบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขทุกหมองทุกบอลนะครับดอลลาร์ก็เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะครับผมเอาขยับจักหน่อย เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลขซองประมูลล่างนะครับผม แล้วก็ซองประมูลบนนำ นี่ครับ ให้เบิ่งกันแบบเต็มๆเลยนะครับผมสามชุด นี่ครับผม อันนี้เป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับที่ปูซีหาได้ปล่อยไปนะครับผมเลขประมูลบนเลขประมูลล่างนะครับมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมาให้ปู่สี่ห้าเอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันมักชอบจังไหนก็จังค่อยเอาไปตัดสินใจกันพี่น้องนะครับผมถ้าบ่มักบ่ชอบนะครับเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้ไม่เสียหายนะครับผม แคปหน้าจอตามนี้เลยพี่น้อง นะครับ เอาให้เบิ่งนำกัน ถึงตามชุดเลย นะครับผม ชุดประมูลบนนะครับชุดประมูลล่างแล้วก็โค้งสุดท้ายปู่สี่ห้าหรืออาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับฟันธงให้ ล่างเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับผมส่วนบนก็ สี่คู่สี่ชุดเท่านั้น นะครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมมักชอบจังไหนจังเอาไปพิจารณาเนาะพี่น้องเลือกหนึ่งสำนักที่เราชอบนะครับผมแล้วก็ส่วนสำนักอื่นๆเฮากะเบิงเป็นแนวทางนะครับขันมันตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ดอลลาร์ก็นำเสนอตัวเลขแนวทางของปูซีหานะครับให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องช่วงโค้งสุดท้ายนะครับครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปูซีหาทั้งหมดนะครับที่ได้ถ่ายทำคลิปไปก็มีทั้งหมดสามชุดนี่แหละพี่น้องนะครับจริงๆแล้วนะครับตัวเลขแนวทางของปูซีหานี่ก็เดินดีขึ้นกันนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเลขประมูลบนเลขประมูลล่างนะครับผมเป็นเลขติดเลขวิ่งที่เดินดีมาตลอดนะครับแต่จับคู่ของปูซีหาอาจจะมีเขาแน่รุดน้ำนะครับผมคันผู้ใดอยากรับชมแบบคลิปเต็มสามารถเข้าไปรับชมได้ทางทีมงานทุกๆท่านนะครับที่เพิ่นไปถ่ายถ้ำนะครับแต่คันผู้ใดบ่อยากรับชมรายละเอียดหลายอยากเห็นตัวเลขเร็วๆไวๆสามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้นะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพราะว่าดอลลาร์ก็ได้แต่ตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเท่านั้นนะครับอาจจะบ่มีรายละเอียดหลายปานใดนะพี่น้องเนาะนะครับผมแคปหน้าจอตามนี้เลยนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทั้งช่องนะครับผมสวัสดีครับ